ครับสุกแล้ว นี่ลูกใหญ่ใช้ได้เลยนะ ขนาดนี้เก็บได้แล้ว นะครับ ลูกใหญ่แล้วสุกใช้ได้กำลังดี สวัสดีครับทุกท่านก็ห่างหายกันไปพักหนึ่ง วันนี้มีโอกาสก็จะพามา ชมสตรอเบอรี่สักหน่อยสตรอเบอรี่ที่ปลูกปลูกไว้บนระเบียงเนี่ยที่ปลูกไว้ให้หลานๆเก็บนี่แหละ ที่ต้องเช้าๆหน่อยเพราะว่าถ้าตื่นสายจะไม่ทันไปถ่าย เจ้าของก็จะมาเก็บก่อน พอดีมันมีเริ่มมีสุกช่วงนี้ พอจะได้เห็นบ้าง เดี๋ยวก็ไปดูกัน ก็มีไม่เยอะหลังบ้านนี่บนระเบียงนี่ ประมาณเท่าไหร่หกสิบกว่าต้น ใส่กระถางนะกระถางสิบนิ้ว ก็สั่งมาปลูก ร้อยต้นนะ ปลูกหน้าบ้านบ้าง ส่วนหนึ่งแล้วไอ้บนระเบียงนี่มันเต็มก่อนจริงกะจะปลูกบนนี้หมดอะแต่มันเต็มก็เลยได้แค่หกสิบกว่าต้นอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยฮะ อันนี้เป็นระเบียงหลังบ้านนะด้านหน้าด้านหลังนี่เป็นทุ่งนานู่นนะภูเขาอยู่นู่นลิบๆนู่นนะ นี่ก็ยังเช้าๆอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดโมงกว่าๆอากาศก็ยังโอเคอยู่นะประมาณสัก เจ็ดสิบแปดองศาประมาณนี้ นี่เลยเอาดู ภูเขาไปก่อน ก็ยังมีหมอกบนภูเขาอยู่ ช่วงนี้ยังดีหน่อยนะหมอกควันยังไม่มาเพราะยังไม่ได้เขาไม่ได้ค่อยได้เผากันแต่ก็มีบ้างมาจากประเทศใกล้ๆเราเนี่ย แต่ของเราช่วงนี้ไม่มีค่อยดีหน่อย อ่ะมาดูสตรอเบอรี่เราดีกว่านี่เห็นไหม เป็นไงครับสวยงามไหม นี่ระเบียงหลังบ้านเห็นไหมเห็นขอบระเบียงไหมเนี่ย นั่นสิงล้างจานวางอยู่นั่น ทีแรกก็ นึกว่าจะไม่ออกซะแล้ว เพราะว่าแดดมันไม่ค่อยเยอะนะช่วงนี้ด้านนี้ จะเดินแดดวันหนึ่งไม่กี่ชั่วโมงอะช่วงเช้าๆบ่ายไม่โดนละ ก็ประมาณสักห้าหกชั่วโมงถึงบ่ไม่รู้ไม่แน่ใจไม่ถึงนะ ประมาณสักสิบโมงก็จะไม่เมื่อไม่เจอแสงแล้วอะ แต่ก็ยังงามอยู่นะ เอาเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ อ้าวต้นนี้ไม่มีดอกเลยเหรอหรือว่าล่มเกินไปต้นนี้งามมาก แต่ ต้นอื่นก็มีละเดี๋ยวไปดูต้นที่มีแล้วกัน อืมเห็นไหมดอกเต็มเลย จริงๆแล้วถ้าได้แถวเลยแค่แถวเดียวก็พอสวยเลยนะแถวหน้าแถวเดียวก็จะเก็บลูกง่ายแต่นี้ที่ไม่พอนะครับก็เลยไปไว้ข้างหลังเลยเนี่ย นี่แถวหลัง ก็มีลูก ห้อยไปด้านหลังนี่ออกดอก เริ่มออกมาแล้วอันนี้ อันนี้ พัน เชียงใหม่แปดสิบหรือแปดสิบแปด ไม่แน่ใจละจำไม่ได้ประมาณนี้แหละไม่แปดสิบก็แปดแปดนี่แหละ สั่งมานี่เห็นลูกไหมครับสุกแล้ว นี่ลูกใหญ่ใช้ได้เลยไหม อืม ขนาดนี้เก็บได้แล้ว นะครับ ลูกใหญ่แล้วสุกใช้ได้กำลังดีถ้าลองงอมกว่านี้ จริงๆถ้างอมกว่านี้ถ้าไม่กลัวนกมากินก็เก็บไว้ให้งอมกว่านี้ได้แต่ ขณะนี้ก็อร่อยแล้วกรอบๆหวานๆตัวนี้นิดนะครับ แต่ว่าไม่ได้เก็บให้ดูนะครับเดี๋ยวรอเจ้าของเขามาเก็บ ตอนนี้เราพาชมไม่ใช่ เดี๋ยวเจ้าของเขาตื่นมาไม่มีให้เก็บจะโวยวาย นี่ต้องรีบมาถ่ายเช้าๆเพราะว่า ถ้าเขาตื่นมาก่อนเขาก็จะมาเก็บกันแล้วสองพี่น้องเขา อ่าแล้ววันนี้วันเกิดคนพี่ซะด้วย วันนี้วันเกิดเขาเนี่ยวันเกิดหกขวบของคนพี่เขา ดังนั้นพิเศษเลยเดี๋ยวก็ต้องมาแล้วนี่นี่ นี่ก็เริ่มแล้ว ก็ดกใช้ได้นะครับ ถึงจะออกช้าหน่อย เริ่มออก ประมาณปลายเดือนกุมภาอ้าวไม่ใช่สิปลายเดือนมกรานะ จริงๆแล้วถ้าได้ออกผลช่วง ปีใหม่จะดกกว่านี้นะ แต่ถือขนาดนี้ก็โอเคแล้ว ไหลออกมาถอดไปก่อนเดี๋ยวรอฝนตกเอาไว้ใหม่ ถือว่าสวยนะครับ ใบเยอะ เขาว่าใบเยอะจะทำให้ลูกใหญ่ จริงไม่จริงไม่รู้แต่น่าจะจริงอยู่แล้วนี่ยังไม่สุก พอสังเกตดูลูกโตๆนั่นเลย มองไกลๆเนี่ยไกลๆมองไม่เห็น นี่แหละ นี่ยังไม่สุกอ๋อนี่เริ่มแล้ว ไม่สุกแล้วแต่ลูกน้อยอันนี้ นี่น้อยไปหน่อย ใบหนามันมาเบียดกันช่วงหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันเลยทำให้ ดูยากนิดนึง ครับ แต่ก็ไม่เป็นไร พื้นที่เราน้อยก็ว่ากันตามน้อย แต่ว่าเดี๋ยวว่าจะขยายไอ้ด้านหลังนั่นเอาลงไปข้างล่างดีกว่า ด้านบนแค่นี้ก่อนแต่ว่าปัญหาคือถ้าลงข้างล่างนกมันเยอะ จะไม่ทันเช้าๆเงี้ยถ้าไม่ตื่นมานกกินหมด นี่อันนี้ลูกใหญ่ใช้ได้เลยสุกแล้ว ขนาดนี้ก็โอเคแล้วเก็บได้ นี่นี่ก็เยอะ โอ้ยาว อันนี้ห้อยมาด้านนอก นกเห็นนะเนี่ย ก็โดยรวมดกใช้ได้อยู่นะ ข้างบนนี้ก็มองดูเมื่อกี้เท่าที่สำรวจนี่ก็มีต้นเดียวนั่นแหละต้นแรกที่ไม่ออกยังไม่มีดอกเลย น่าจะเป็นเพราะว่า ได้แสงน้อยเกินไป นี่เพิ่งจะเริ่มสุก นี่แหละ ประมาณสักอาทิตย์อาทิตย์นึงยังไม่เยอะนะครับวันนี้ สักสิบลูก นี่หลังบ้าน ออกจากประตูมาก็เจอเลย ระเบียงนะ ออกจากประตูปุ๊บเปิดมาก็เห็นเลยเนี่ย แต่เดี๋ยวไปดูข้างล่างนิดหนึ่งมันมีต้นตรงอีกสักสามสิบกว่าต้นอยู่หน้าบ้าน อืมตรงนี้ลงบันไดมาก็เจอแล้วนี่หน้าบันได นี่ เราตากผ้าอยู่นั่น แดดจะอยู่ด้านนี้ทั้งหมดนะด้านหลังไม่ค่อยเจอแสงแดดเดินนิดๆก็เลยเอาผ้ามาตากข้างหน้า ตรงนี้ก็ มีประมาณสามสิบกว่าต้น ที่เหลือมาไว้นี่หมด นี่ไงสุกเลยยังนี่ไงเห็นไหมลูกนี้ก็ใหญ่ใช้ได้เลย นี่ก็เด็ดได้แล้ว สุกเหลืองแดงนี้เอาได้แล้วนะครับไม่ต้องรอให้แดงทั้งลูกถ้ารอถ้าแดงทั้งลูกเดี๋ยวก็ไม่ทันกิน อย่างที่บอก ตอนนี้ก็แค่รอคนมาเก็บนั่นเอง รอเจ้าของตื่นมาเก็บเจ้าของนอนเงียบเลย วันนี้วันเกิด ด้วยเดี๋ยวเก็บก่อนไปโรงเรียน อ่าโอ้ลูกนี้ใหญ่โต โอ้ใหญ่มาก น่าจะรออีกวันหนึ่งนี้นี่อาจจะเป็นเย็น ดกดีจังครับพันนี้ดูเป็นช่อเลยเห็นไหมเนี่ยยาวยาว ช่อใหญ่ ก็ อันนี้อยู่ในกระถางสิบนิ้วนะ นี่เป็นกระถางสิบนิ้ว ผมใช้อะไรอ่ะดิน ดิน ผสมแกลบดินครึ่งแกลบครึ่งแล้วก็ผสมขี้วัวลงไป หนึ่งส่วน ทั้งหมดนะแกลบสองดินสองขี้วัวหนึ่ง ตอนปลูกที่แรกนะ นี่ เห็นไหมเนี่ยโอ้ลูกใหญ่ จะเห็นตรงนี้ลูกหนึ่ง นู่นแต่ยังไม่สุกดีนู่นนะนู่นนะ ก็ช่วง ด้านนี้เต็ม จะไม่ให้ไปไกลนะครับแล้วก็มีด้านนี้หน่อยนึง นี่ เดี๋ยวนี่หน่อย ยาวไปนู่นนะอยู่แทรกอยู่ใกล้ๆต้นหม่อนนี่ แต่นี่พุ่มใหญ่มาก โอ้โหนี่ออกไหน พวงเบลเลอร์เลยนี่ อันนี้ไหลนะไหลมันเลื้อยมา ลงใกล้ๆนี่ก็จับลงใกล้ๆนี่ก็ออกดอกเหมือนกันเห็นไหมเนี่ย นี่ไหลที่ออกมาใหม่ ออกหมด ช่วงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยไหลเหมือนกัน ต้นนี้มันตายไปไม่แน่ใจเพราะอะไร นะ ต้นแม่ตายไปแล้วนี่ผมดึงไหลไอ้กระถางข้างๆมาใส่ไว้เนี่ยแล้วก็ตัดก็ออกลูกเหมือนกัน อันนี้ช่วงนี้ก็เก็บลูกก่อนเดี๋ยวรอหมดนู่นแหละ ก็เห็นเขาว่าถ้าอุณหภูมิไม่ถึงยี่สิบหกองศา อุณหภูมิสูงกว่ายี่สิบหกองศาว่างั้น ลูกจะไม่โตนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เลี้ยงไปเรื่อยจนกว่าจะอุณหภูมิสูงลูกไม่โตก็ปล่อยเอาไหลไว้ ปลูกต่อ ผ่านมา ดูซะหน่อยนี่แบล็คเบอร์รี่ เจมแบล็คเบอร์รี่ช่อนี้ยาวมากเป็นเมตรเลยนะ ช่อยาวๆนี่ลูกจะใหญ่อันนี้มันอยู่ต้นอยู่ตรงนี้ ก็เลยปล่อยไว้เนี่ย เดี๋ยวพอเริ่มแดงเป็นสีแดงก็จะเอา ตะข่ายมาหุ้มนะครับ วันนี้ก็คง พามาชมแค่นี้แหละครับสตรอเบอรี่กระถางคงไม่ได้ เก็บให้ดูนะ เดี๋ยวรอเจ้าของเขามาเก็บ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ